เปิดภาพอัลตราซาวด์ล่าสุดทายาทแพทริเซียและโน้ต ลูกสาวคนแรกสวยทะลุจอ เปิดภาพอัลตราซาวด์ภาพล่าสุดทายาทของแพทริเซีย ใกล้จะถึงวันกำหนดคลอดเต็มทีแล้วสำหรับแพทริเซีย กู๊ดภรรยาของหนุ่มโน้ตวิเศษล่าสุดทั้งคู่ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรมอัปเดตลูกสาวตัวน้อยด้วยภาพอัลตราซาวด์พร้อมเห็นหน้าเจ้าตัวน้อยแบบชัดๆกันเลย กับแก้มอ้วนๆทำเอาเหล่าแฟนคลับหลงรักกันใหญ่ลุ้นหน้าเหมือนใครที่สุดระหว่างพ่อกับแม่ เป็นอันว่าได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงไปแล้วสำหรับนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดและหนุ่มไฮโซโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เข้าวิวาห์ไปเมื่อปลายปี 2565 ที่แล้ว จะประกาศข่าวดีเมื่อช่วงปี 2566 ที่ผ่านมาไม่นานนี้ทั้งคู่ก็ได้จัดงานปาร์ตี้ baby shower และเฉลยเพศหญิงในท้องด้วย ส่วนบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นมีคนในครอบครัวตลอดจนคนสนิทมาร่วมงานหลายคน โดยในอินสตาแกรมได้โพสต์คลิปงานปาร์ตี้ที่สุดแสนอบอุ่น ซึ่งในคลิปโน้ตแพทตัดคลิปเฉลยเพศลูกในท้อง ซึ่งปรากฏว่าเนื้อเค้กเป็นสีชมพูอ่อนๆ แปลว่าทั้งคู่ได้ลูกสาวและแพทริเซียก็ได้เขียนแคปชั่นบรรยากาศในคลิปว่าเป็นลูกหญิงและใส่อีโมจิหมีกับหัวใจ